นั่งเรือไปป่ะ ฮะ
ว่าเดี๋ยวไม่ยังก็ไป
เออเย็นกันไป
แต่ก็บายที
เรือใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เรือใหญ่มากเลย แล้วนามไปนอนบ้านใครคะเนี่ย
ให้กิ๊ก
บ้านกิ๊ก แล้วกิ๊กไหนอ่ะ
กิ๊กนอนอยู่
เหรอ
กิ๊กกิ๊กกิ๊กสาวแล้วไง
กินข้าวอร่อยไหมกินข้าวในทะเลอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
แล้วไหนนะน้ำทะเลที่มาฝากปู่อยู่ไหนอ่ะ
หนูก็เรากินไปแล้วอร่อยนะอร่อยก็คือฝืนไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อดากินไปแล้วเค็ม เค็มมากไหม
มาหมูไม่ต้องกินเลย
อ๋อ เค็มมากปู่ไม่ต้องกินเลยแล้วปู่จะรู้ได้ไงมันเค็มหรือเปล่าปู่อยากรู้อ่ะ
ปูรอไหม
ฮะ
งูรอไหม
ลองเหรอเอาที่ไหนมาลองอ่ะ
รอไหม
เอาที่ เอาที่ไหนมาลองกินอ่ะ
ฮะ
อันดาไม่ได้ใส่ขวดมาให้ปู่เหรอ
ขอมาแล้วขอแม่ไม่ให้อ่ะ
อ๋อแม่ไม่ให้เหรอ เออ ก็อันดาไม่บอกปู่อยากเห็นน้ำทะเลบอกดิ ฮะ
ปู่ก็ไม่บอกนะ เต้บอกนะนะไม่พาไปปู่เลยว่าน้ำหุ่นเนี่ย
เหรอ อ๋อ อันดาจมน้ำป่ะ
ตัวน้ำสิ
เหรอ
อันนามีให้อ่ะ
เหรอ
อันที่เป็นอย่างเนี้ยมันตัวน้ำสิแต่อันนี้ตัวน้ำมาคนนี้อ่ะ
เหรอ จมน้ำบุ๋งบุ๋งเลยป่ะ
บุ๋มบุ๋มไม่หาป้าตัวดูดเลยอ่ะ
เหรอ
แกตัวหน้าชนเลยอ่ะ
อืม
แกหน้าแบนเลยอ่ะ
เหรอเอาแล้วใครช่วยอันดาคะ
แม่จ๋า
แม่จ๋า
แม่จะบาถูให้นา
เหรอ
ใหญ่หน้าหนา
อืม มีใคร
เข้าปากเลยอ่ะ
นะ
เข้าปากนายอ่ะ
แล้วน้ำเค็มไหม
นักเก่งมากเลยอ่ะ
นะ
แกนายก็สวยเลยอ่ะ
เออ
ไม่ฉัน น้าเดินเลยอ่ะ
เออ
เดินน้ำมา
เออ
เดิน
อันดาไปเที่ยวทะเลมา
ใช่
วันที่11วันที่10 11 12ที่เกาะเสม็ด
ที่สาม ที่สี่ที่ห้าที่หก
ที่ไหน ที่สี่ที่อะไรไปเที่ยวไหนนะเกาะเสม็ดเหรอ
เกาะเสม็ดไหน
อ๋อ
เกาะเสม็ดใน ที่นักเคยดูหนังขอนา
เกาะ เหรอเกาะใหญ่ไหมมี mermaid ไหมมีนางเงือกไหม ฮะ อันดาเจอ mermaid ไหมคะ
เบอร์มือเมฆค่ะ
mermaid กี่คนคะ
เขาคนค่ะ
สองคนเหรอคะ
เอ้ยขี่ข้างขี่ข้าง นะเด็ก
ไปข้างไปข้าง
เอา
แล้วเจออะไรอีกเจอ mermaid แล้วเจออะไรอีกคะ
ดูหูยังสิ
เออ ผมว่าห่วงยางมันเล็กไปนะ โอ้ยใส่ได้พอดีเลย ใช่ป่ะ
นายน้าบู
เออ
นายขี้เกียจนายขี้เกียจไปที่บ้าน
ไม่ อ่า
นายจะได้นายจะคุ้มอ้าวโอ้ยพ่อมานะ อันนี้เลยอ่ะ
นะ
แค่ห้านาทีอ่ะ
เออ
ไอ้ยี่ยู